สวัสดีครับ วันนี้มาพาทำลาซานญ่านะครับผมเมนูง่ายๆนะครับอิตาเลียนนะครับผมสไตล์ home cooking นะครับผมเตรียมซอสโบโลเนสก่อนนะครับโดยการเตรียมแครอทไดนะครับแครอทเต๋าแล้วก็หอมใหญ่นะครับมะเขือเทศนะครับแล้วก็กระเทียมสับนิดหน่อยนะครับตามวัตถุดิบที่มีอยู่บ้านนะครับผมอันนี้เป็นสไตล์ง่ายๆนะครับ เตรียมหั่นนะครับหั่นเป็นเต๋าก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปปั่นอีกทีนะครับทุกอย่างเตาครับมะเขือเทศหอมใหญ่ แครอทนะครับผมปั่นแครอทนะครับกับหอมใหญ่นะครับให้เล็กลงกว่านี้นิดนึงนะครับผม จะได้ไม่เป็น texture เคี้ยวลำบากนะครับเวลาผัดเป็นซอสนะครับให้ละเอียดขึ้นนะครับ ปั่นได้ที่นะครับผมก็จะนำไปผัดกับน้ำมันนะครับ olive oil นะครับ กระเทียมนิดหน่อยนะครับแล้วก็ หอมใหญ่แครอทลงไปนะครับ ผัดให้สุกนะครับ จากนั้นก็ใส่เนื้อสัตว์นะครับ เนื้อวัวนะครับเนื้อวัวบดนะครับจะเป็นวากิวหรือธรรมดาก็ได้นะครับ โบโลเนสคือเป็นซอสเนื้อนะครับ กับ น้ำซอสมะเขือเทศนะครับ เป็นซอสพื้นฐานในพาสต้าแล้วก็ในลาซานญ่านะครับผม อันนี้แบบ home cooking นะครับจะไม่ drink ไวน์หรือไม่ deglazed ไวน์ใส่นะครับ ก็ใช้ความเปรี้ยวจากมะเขือเทศ สดแล้วก็มะเขือเทศกระป๋องที่มีมะเขือเทศเข้มข้น tomato paste แล้วก็ tomato peel นะครับตัวมะเขือเทศไดในกระป๋องนะครับ เริ่มผมก็ผัดเนื้อสุกได้ที่นะครับก็ใส่มะเขือเทศ peel นะครับ แบบบดละเอียดนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติของมะเขือเทศนะครับลงไปนะฮะ อันนี้ผมทำสองเตานะครับอีกเตาหนึ่งเตรียม roux butter นะครับเนยผัดกับแป้งนะครับ เพื่อทำ bechamel bechamel คือซอสนมนะครับผม นี่ครับ roux butter ผัดเนยกับแป้งสุกได้ที่นะครับเติมนมไปเลยนะครับหนึ่งกล่องนะฮะ อีกเตาหนึ่งก็คอยใช้ไฟกลางนะครับผัดกับเนื้อ กับ tomato sauce นะครับให้เข้ากันนะฮะ คอยคนๆนะครับอันนี้รู้สึกกระทะจะ แบนไปนะครับไม่ถนัดกับการเคี่ยวเนื้อนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการสลับกระทะนะครับ อันนี้อีกเตาหนึ่งนะครับ bechamel ใส่นมไปได้ที่นะครับอย่าลืมคนนะครับแล้วก็ใช้ไฟเบานะครับไม่งั้นแป้งกับ roux butter หรือเนยกับแป้งนะครับสุกจับกันเป็นก้อนนะฮะ ถ้าแห้งก็ใส่น้ำมัน olive oil เพิ่มเข้าไปอีกนะครับอันนี้ tomato paste ครับ ทำความเข้มข้นครับให้ความเข้มข้นแล้วก็สีสันนะครับ ใส่เข้าไปรสชาติจะได้ออกไปทางอิตาเลียน home cooking ของจริงนะครับผมปรุงเกลือพริกไทยนะครับให้มีรสเค็มอ่อนๆนะครับแล้วก็อมเปรี้ยวนะครับ ซอสจะมีเข้มข้นนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับโบโลเนสใช้เวลาเคี่ยวนะครับให้เนื้อที่สุกเปื่อยนะครับอันนี้ bechamel ได้ที่แล้วนะครับผมเปลี่ยนหม้อนะฮะ เปลี่ยนหม้อแล้วเคี่ยวอีกนะครับให้แป้งรัดตัวกับนม เป็น texture ซอสนะครับ ถ้าใครอยากได้ละเอียดไม่ได้อยากอยากไม่อยากได้แต่กันแป้งก็ไปกรองอีกทีนึงนะครับแต่อันนี้เป็น home cooking ครับไม่ซีเรียส ก็ โบโลเนสก็ได้ที่นะครับ เปลี่ยนกระทะนะครับ ผมก็เปลี่ยนหม้อนะครับ เอาไปเคี่ยวง่ายๆนะครับ ตั้งน้ำเดือดนะครับ เตรียมลวกเส้นแผ่นลาซานญ่านะครับ ลงเกลือน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ไม่ให้ จับกันนะครับ ค่อยๆลงทีละแผ่นนะครับ แล้วก็ใช้ไฟกลางนะครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะครับ สัมผัสดูนะครับว่าความ นุ่มของเส้นได้หรือยังนะครับ ค่อยใช้ ที่คีบนะครับ เขี่ยเส้นนะครับ เส้นจะได้ไม่จับกันนะครับ อันนี้ผมทำ สไตล์ง่ายๆรวบรัดนะครับ ใส่เส้นลงไปทีเดียวเลย แล้วก็ค่อย เขี่ยเอานะครับ นี่ก็เช็คนะครับ ถ้าเส้นสุกได้ที่นะครับ นำขึ้นไปพักไว้นะครับ ผ่านน้ำเย็นนิดนึงนะครับ ถ้าทำช้านะครับ ควรแช่เส้นในน้ำนะครับ เส้นจะได้ไม่จับกันติดนะครับ กระทะต่อไปนะครับ ผมจะทำเป็นชีสซอสนะครับผม ผัดเนยนะครับ กับวิปปิ้งครีมนะครับ ตั้งให้ร้อนนะครับ พอร้อนพอนะครับ ไม่ต้องเดือดจัดนะครับ เดี๋ยวเนยทำการ split ตัวแยกตัวนะฮะ ซอสจะเนื้อไม่สวยนะครับ นี่ครับ พาเมซาน grated พาเมซานขูดนะครับ ลงไปได้เลย เยอะน้อยตามชอบนะครับ อยากได้ความเค็มความหอมของชีสเยอะแค่ไหนแล้วก็ใส่ไปตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็เคี่ยวให้พาเมซานชีสละลายนะครับผม แล้วก็จากนั้นนำไปพักไว้ ก็จะได้เป็นชีสซอสครับ เอาไว้ on top เอาไว้กินเคียงกับลาซานญ่าของเรานะครับ คราวนี้มาเช็ด กล่อง ของลาซานญ่านะครับ ชโลมน้ำมันนิดนึงครับ ไม่ให้ติดกระทะเวลาเราลงแผ่นแป้งนะครับ แผ่นแป้งรองพื้นนะครับ ถ้าขาดก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถมาปะติดปะต่อได้ สไตล์ home cooking ไม่ซีเรียสครับ ลงไปนะครับ โบโลเนสนะครับ ที่พักไว้นะครับ จากการผัดนะครับ ผสมกับเบชาเมลนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ หรือถ้าใครอยากแยกเป็น layer ก็ได้นะครับ ชั้นหนึ่งโบโลเนส ชั้นหนึ่งเบชาเมลนะครับ อันนี้ผมทำแบบเรียบง่ายนะครับ ผสมก็เข้ากันไปเลย ครับผม อันนี้ layer แรกนะครับ อย่างละหนึ่งทัพพีนะครับ ใส่ไปแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับ เกลี่ยทั่วแล้วเราก็ใส่อีกชั้นหนึ่งไปเลยนะฮะ ต่อแป้งแผ่นแป้งอีกชั้นหนึ่งไปนะฮะ ทำการเกลี่ยให้ทั่วก่อนนะครับ แผ่นแป้งเราจะได้ไม่เกิดรูอากาศนะครับ เกลี่ยให้ทั่วแล้วก็เคาะๆให้ซอสจับ ก้นกระถางนะฮะ จากนั้นก็อีก layer ต่อไปนะครับ ก็นำเส้นลงเหมือนเดิมนะครับ แผ่นแป้งนะครับ ยังไม่ซีเรียสนะครับ ที่ขาดไปก็สามารถมาประติดประต่อกันได้นะครับผม เบชาเมลเหมือนเดิมครับ รองพื้นลงไปนะฮะ ให้ทั่วนะครับผม ความสูงกับ layer นะครับ ตามแบบแม่พิมพ์ตามแบบกล่องที่เรากำหนดเลยนะครับ ถ้าใครกล่องสูงกว่านี้ก็เพิ่ม layer เข้าไปได้นะฮะ อันนี้ เมื่อได้ที่นะครับ เกลี่ยซอสนะครับ เกลี่ยซอสไปแล้วก็ เตรียมทำ layer ต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้สิ้นสุดที่ layer สอง layer นะครับ พาเมซานชีส แล้วก็มอสซาเรลล่าชีสนะครับผม มอสซาเรลล่าชีสกับพาเมซานนะครับโรยให้ทั่วเลยนะครับ ชอบเยอะน้อยตามชอบเลยนะครับผม จากนั้นก็ทำการปิดผนึกนะครับ ครอบด้วยฟอยล์นะครับผมอลูมิเนียมฟอยล์แล้วก็ทำการเคาะนิดนึงนะครับ เพื่อให้ เนื้อของซอสกับแป้งนะครับ เข้าไปอยู่ในชั้นเดียวกันนะครับ จากนั้นทำการอบนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ สุกแล้วจากนั้นนำมาเปิดหน้านะครับ เปิดหน้าเพื่อ burn ชีสนะครับ ให้ชีสมีความกรอบความเกรียมเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็กลับเข้าไปเตาอีกประมาณ สิบ นาทีนะครับ ไฟเดียวกันนะครับ ใช้ไฟสูง สองร้อย สองร้อยยี่สิบ นะครับ นี่ครับ ขอบชีสกับหน้าชีสให้ burn นะครับ ให้มี texture ความเกรียมนิดนึงนะครับ ผมจะได้ดูสวยงามนะครับผม แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับผม เมื่อได้แล้วก็ทำการออกมานะครับผม ตรงกลางถ้ายังไม่ได้ใช้ทอสหรือไฟ burn เป่าอีกทีหนึ่งได้นะครับ เพื่อให้ มีความ มี texture นะครับ มี texture เกรียมๆนะครับผม จะได้มีกลิ่นหอมของลาซานญ่าของชีสนะฮะ สิ้นสุดครับกับการทำลาซานญ่าสไตล์ home cooking นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ อันนี้เป็นบรรจุภัณฑ์พร้อมแพ็คส่งพร้อมทานเลยนะครับผม อันนี้สามารถเก็บไว้ในฟรีซนะครับ ระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะครับนำมาอุ่นทานได้ตลอดนะครับผม หน้าตาประมาณนี้ครับ ชีสซอสที่ทำแล้วก็tomato sauce มา on top ได้เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอให้อร่อยนะครับ